สุดท้ายนี้พี่น้องกับอยากจะฝากในหะดีษบทหนึ่งเป็นข้อคิดแก่เราท่านทั้งหลายว่า ผลบุญนี้พี่น้องกับสำคัญเป็นอย่างยิ่งต่อโลกอาคิเราะห์ ถึงแม้เราทำบนโลกดุนยาพี่น้องกับใบยี่สิบใบร้อยยอดปองปั๊บนี่มันไม่เห็นเลยพี่น้องยอดไปถึงปั๊บเลยก็ลงไปหาย อ่ะไม่เห็น แต่ถ้าหากว่ายอดไปปั๊บพี่น้องใบยี่สิบนี่บุญมันขึ้นนังบืดเห็นมาพี่น้องนะเป็นแสงแดงว่าไปเลยเนาะถ้ายอดใบร้อยน้ำแดงเข้มเลือว่านั้นถ้าใบห้าร้อยนี่มันยิ่งสูงเอ๊ะ นะผมว่าทั้งตรงนั้นนั่นเต็มพี่น้องไม่โจ แต่นี่มาให้พี่น้องกับใส่ไปถึงปั๊บอ่าหายใส่ไปถึงปั๊บเลยก็หาย แต่ขณะเดียวกันผลบุญในวันอาคิเราะห์ที่เราจะได้รับพี่น้องสำคัญเป็นอย่างยิ่งจนกระทั่งว่า ปะกับโลกพ่อแม่กับโลกพี่น้อง ทำท่าจีไม่หายกันนั่นตาไปปั่นกันนะ เลือที่พ่อแม่กับโลกพี่น้องผัวกับเมีย บนโลกดุนยานี่ถูกกันไปลำบากกันไปพี่น้องนะเออรถฟัดนาโมข้าวโมเก่งลื่นคู่ลื่นหน้าผ้ากันลำบากซิกซ่าเวทหน้าพี่น้องอีนาวะอาคิเราะห์มันไม่ทุ่มกันเลยเนาะ ไม่พี่น้องครับวันอาคิเราะห์กันนับสี่นับสี่ตัวใครตัวมัน เนื่องจากมีหะดีษจากท่านอิคริมะห์รอฎิยัลลอฮุตะอาลาอันฮุก่อนท่านอิคริมะห์เล่าว่าอินนันวาลิดายะตะอัลลากุ บิวาลาดิฮิเยามัลกิยามะห์ แท้จริงแล้ววาลิดนี่พี่น้องป้านี่ หรือพ่อแม่นี่ ยะตะอัลลากุบิวาลาดิฮิเยามัลกิยามะห์มีความผูกพันเกี่ยวพันกันกับลูกของเขาในวันกิยามะห์ ตอนที่มีการสอบสวนผลบุญและบาปทั้งหลายเนี่ย พ่อแม่กล่าวต่อลูกอย่างไรพี่น้อง ฟะยะกูลยาบุนัยยะ พ่อแม่กล่าวว่าป้ากล่าวว่าโอ้โลกรักเอ่ย ใช่ซับเรียกยาบุนัยยานะพี่น้องโอ้โลกรักเอ้ยว่า อินนีกุนตุละกาวาลิดันแท้จริงแล้วฉันนี่เป็นพระของทานเป็นพระของ เอ่อเป็นมาเป็นพระของทาน อืม วะอาบัลลากา เนาะ พระก็บอกหมดแล้วพี่น้องอะบอกต่อโลกนั้น ว่านี่ละบ่าวเออปะและเทเรกที่ผ้าผ้าโบซูไม้ฟามว่าอันนี้ผมเติมไปแล้วในอดีตไม่มีพี่น้อง <laughs> เทเนี่ยทำนองของหะดีษไม่ฟามว่าเออไทยหน้าคาเขระและไม้ฟามว่าผ้าไปส่วนคาเขระบุกโคลนลุยโคลนไม้ฟามว่าเจ็ดเป็ดคนเคบนลังปาพี่และผ้าซิกซ่าลำบากบ่าวเออเทเรก อืมรุ่นสมัยมาอยู่นี่ที่ว่าอยู่ริมคลองดอกนะห้ากินกับคลองกับเล่พี่น้องอะอ่า เออมันลำบากแล้วควายเป็นคุ้งคุ้งนะไม่เชื่อกระทั่งบางตอนเลยแล้วหนูแกไม่เลี้ยงเฉลี่ยตัว <laughs> เออ ลำบากเซ็กซ่าเวทหน้าพี่น้องครับบอกโลก ลูกตอบปันปรือมังพี่น้อง เพราะช่วงนั้นเป็นช่วง อ่าเขาเรียกว่าการชังบุญชังบาปคือการสอบสวนที่จะไปนรกหรือไปสวรรค์พี่น้อง พอปะลาวบอกปานันลูกตอบอย่างไรพี่น้อง อ่า ฟายุสนีอะลัยฮิไคโร โลกายกยองโยปะและที่นั่นอ่าเออปะเออชาตนนี่เก่งนะตนนี่ดีเสียสละ ไม่ฟามว่าผ้าโลกผ้าอะไรนะลำบากเวทนะไฟฟ้าก็ไม่มีตามเคียงข้างคอกดอกไปนะอืมไฟดับมังโอ้ โลกายกยองพ่อแม่ อ่า พอโลกยกยองพนันปั๊บได้ที่พี่น้องนะปาก็คือพูดเลยฟายากูลูละหู อ่าปานว่านาว่าไม่พลือแล้วนั่นเนี่ยบ่าวกูอีสาวกูนะ ปากล่าวว่ายาบุนัยยาโอลูกรักเอ้ย กอดะอิฮตาจตุอิลามิสกอลิซัรรอติมมิลฮาซานาติกะ ตอนนี้ปะเดือดร้อนต้องการมิสกอลิซัรรอสักเท้าปีกรินพี่น้องสักเท้าเม็ดง่านี่ผลบุญความดีของฐานของมึงนั่นแหละบ่าว ของมึงนั่นอีสาวเออ แบ่งให้ปะมาสักอิดและ ไม่ใช่ต้องการมากพี่น้องตาจังมันคาดอยู่อิดนึงสักเท้านักสักเท้า ปีกรินคนเกว่านักสักเท้ามาเล็ดง่า ละอัลลีอันยูมิมมาตารอหวังว่าปะนี่หมานี่สาวเออบ่าวเออได้ปลดภัยจากสิ่งที่มึงเห็นอยู่แล้วนี่แล้วนี่ ฮิตเดียวนี่คาดอยู่พี่น้อง คือถ้าได้ของโลกมาฮิตหนึ่งนี้พี่น้องเล็กน้อยสักเท่าปีกรินนี่ อัลฮัมดุลิลลาห์ปะมันว่าช่างบุญช่างบาปดันนิพพานข่าวสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ลูกมันนายไม่ที่พี่น้อง วันอาคิเราะห์เนาะพี่น้อง ฟายากูลูลาหูวาลาดูหูนาโลกแลงกับพ่อแม่เช่นไรอินนีอาตะเขาวาฟูอาลานัฟซี ป้าเอ้ยนะแท้จริงแล้วฉันนี่จัดกลัวอย่างแรงเหมือนกัน นะที่จะเกิดความไม่ปลอดภัยบนตัวฉันนี่ มิสลัลลาซีตะกวัฟตาก็เหมือนกับที่ป้ากลัวทานกลัวแล้วว่าไม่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 ผ่านตาจังกิโลแต่เดียวนี้โลกว่าฉันก็กลัวเหมือนกันป้าเอออ่า ฟลาอูตีกูอัลอติยากาชัยอาเอชา ป้าเออผมนี่ฉันนี่ฉันให้ตนไม่ได้จริงๆกลัวอยู่เหมือนกันก็เอาเอาของฉันให้ตนไปนึงเดี๋ยวของฉันขาดแต่เดี๋ยวฉันก็เดือดร้อนดูนรกดู หานั่นพี่น้องอาเครัตนั่นนะฮัลโลกที่เราเครมาเร็ว เออ ตั้งวัวบาคว้าวัวบาสายมามันว่านาอีสาวนี่พาตุ้งเปื่อยหรอกกี่สิบปืนวางอีใหญ่พี่น้องอำเหี่ยวใส่มังไม่ความว่าแหกกอง ไปวันอาเครัตนี่ นรกโดพี่น้องครับ ตกลงกะหายไม้พี่น้องพระก็สักอีด ไม่หาย นี่อาคิเราะห์พี่น้องนะแล้วดุนยานับภาษาอะไรพี่น้อง อ่าเหล็กปะไม่ตายที่หมาไม่ตายที่ที่ยังอยู่นี่โลกว่าปลือละเออหมายังเบี้ยหมากว่าเราลาไปให้แค่เดยละอ่านูป้าเบิ่นอยู่บายอยู่เรานี่โลกเอียดเดือดร้อนใช่ไหมโลกมีความคิดปันอื่นเลยพี่น้องครับ บนโลกดุนยานี่พี่น้องครับ อ่า แต่นับภาษาอะไรกับอาคิเราะห์พี่น้องครับไม่ยาย พาข้อแต่เดียวนี่ก็ไม่ยาย อ่าถ้าพี่น้องไม่เชื่อลงเลย ดินเรานี่พี่น้องพ่อแม่นี่เราให้ไอ้บ่าวเลยให้สาวเลยพ่อแม่เราถ้าหน้าพ่อแม่พี่น้องกับลงไปข้อลบเลยมานายไหม อ๋อถ้าทำมานายผมว่าโลกนำรบแหน่พี่น้องครับอืมปะทาป้าเองมาเองก็ไม่ดมเล่ถ้าตายถามว่าเซยพี่น้อง มาอ้ายเราเลยป้าอ้ายเราเลยก็เอาลบว่าดินนะ จริงๆเลยพี่น้องครับพ่อแม่ให้โลกนี้พ่อแม่สามารถเอาลบได้ทุกๆกรณี ปาเกให้ล้านปาเกสามารถที่จะเอาลบได้ทุกกรณี นะลูกต้องเข้าใจด้วยวันวันดีวันไหนวันก็อะไรก็แล้วแต่พี่น้องมันว่าเอ๊ะเล่เล่เจ้านี่ไม่ได้เรื่องเฉลี่ยหมดที่ละเพลงละเพลงอาจจะโนดอยู่ธนาคารหมดเลยเอาลบเสียวะพี่น้องครับ เอาลบได้เป็นสิทธิของพ่อแม่ที่ชะโรอนุมัติ ห้าหันไปกลางโหลข้อปันสักเท้าปีกรินนี่พี่น้องครับสักเท้ามาเล็ดงานไม่ปนาย เอ๊ะพี่น้องว่าเคยหน่อยมั่งเนาะเอ๊ะแต่ของฉันฉันนายป้าไปเลยรอเล้งได้ตรงนี้พี่น้องนู่นนรกอยู่ข้างหน้าพี่น้องนะนะพี่น้องไม่เชื่อลองเล่สึนามิขึ้นแต่เออเดี๋ยวเดี๋ยวฉันของเจ็บปะลบไปเอาก่อนผมว่านะว่ามาพี่น้องก็เล่นก่อนเพื่อน <laughs> ปะกับปะเล่นเนาะหมากับหมาเลยก็ขึ้นเคี้ยวแป๊กมาพันนูพี่น้องเทเล่เนาะ ผมว่านะว่าลูกวิ่งก่อนพี่น้องครับนะ วิ่งไปตึงนัวพอพอดไปเออนึกขึ้นได้เหลือปะชานอยู่ไหนอาเลมะชานอยู่ไหน เพราะฉะนั้นต่างคนต่างเอาชีวิตให้รอด หลังจากนั้นพันไปข้างโลกพี่น้องครับโลกกับไม่หาย สมมายาตาอัลลากูบิซายาติฮี ลบมาจาราข้างเมียวะอ่านี่มาข้างเมียลาพี่น้องครับ เออ พอลบมาจาราข้างเมียฟายากูลูลาฮายาฟูลานานาชายคนนี้ข้ากล่าวต่อเมียของเขาพี่น้อง เออคนรักแล้วนะห้าสิบปีหกสิบปีไม่ฟามว่า พากันแต่สมัยเกียงปองยันมาไฟฟ้านั่นแหละพี่น้องนะไม่ฟามว่าเออน่าลำบากตากตำกันมาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายทำหน้าค่ายปักค่ายปลา ตั้งแต่บางในลำบากยันไปหากินหาดใหญ่นู่นพี่น้องนะเจริญเดเบียลบมาอยู่โอ้ยพากันไม่ฟามว่า ต่างมีความสุขต่างเดือดร้อน พากันมาตลอด พอเสียชีวิตไปนี่แรงกับเมียว่าปรือไปน้องอินนีกุนตุลากีเซายันฟิดดุนยา โอ้น้องเออวะเนี่ยบังนี่แหละนะนะเป็นผัวเป็นสามีตอนอยู่บกอยู่บนโลกดุนยานึกได้ไหมแล้วว่าจำได้ไหมคลองสายนี้เราพาควายลงนาขี้เรือห้าปูห้าปลาพี่น้อง เออน่าไม้ฟาร์มว่าหยอกมาแล้วพี่น้องฮะ ของยอมบุญเมียสักอีกนั่นแหละอืม หยอกมาไม้ฟาร์มว่าเออปันนันปันนันปันนันเจ้าเมียฟาตุสนีอะไรฮิไครอเมียใครหยอกยองย่อเออจริงเลยบังเออต้น จานก็ยอมรับและสมัยก่อนไม่ฟาร์มว่ากินข้าวกับเกลือก็กินไม่บ่นนะเออจานหุ้งไม่ทันก็ไม่ว่าเลยไม่ฟาร์มว่าทิมนำจุบให้กินข้าวข้าวเปล่าข้าวพานมาเร็ว เมียมันย่อนั่นพี่น้องนาว่าสามีมันเก่งพี่น้อง ไอ้เจ้าปัวนี่ก็บายใจเลยนะด้านนี้นะว่าได้ข้างชานเลยมั้ง ฟายากูลูลาฮาพวกข้ากล่าวต่อเมียว่า อินนีอัตลบุมิงกีฮาซานะตาวาฮิดะ แท้จริงเลยฉันนี่เดือดร้อนเด้นะต้องการอีแบงจากเตินนี่จากมึงนี่ นะนะฟาร์มดีสักสักอิดเลยฮะนะตุดีกะ เทวะตุดีฮาลีนะที่ให้นางให้ให้ให้ต้นนั้นอืม ให้มึงนั้นดองเอออ่าเลี้ยงบันนี้แล้วเนาะแบ่งมาสักอีดเลยฮะละอัลลีอันยูมิมมาตาไรนา เพื่อว่าบังจะได้ปลดไป เนี่ย ข้างอยู่ฮิตเดียวนี่พี่น้องนะตาช่างแห่งความดีของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เมียโตปรือพี่น้องที่ป้ากันตากตำลำบากบนโลกดุนยามาเป็นสิบสิบปีนี่ ฟาตากูโลลาอูตีกูซาลีกเมียว่าเอ๊ชานกับเปล่ามันกันเลยบังเออให้ตนเสก็ไม่ได้ อ่า เพราะอะไรอินนีอัตะคาวะฟูอาลานัฟซีมิสลัลลซีตะกาวัฟตามินูฉันก็กลัวเหมือนที่ตนกลัวนั่นแหละฉันก็ไม่รู้ว่าไปนรกว่าไปสวรรค์นู่นจังบุญจังบาปแต่เดี๋ยวถ้าแบ่งให้ตนเสียอีกหนึ่งก็ของฉันไม่พอก็เดือดร้อนอ่านี่ของฉันไม่พอก็เดือดร้อน เนี่ยพี่น้องลองคิดเลย เมียก็ไม่หาย อันนี้ถ้าเมียข้อของผัวลาละพี่น้องก็เหมือนกันเลยนะว่าผัวก็ไม่หายนะเพราะว่าต่างคนต่างก็กลัวเพราะฉะนั้นความดีของใครของมัน โบผู้ชายเราเนี่ยที่เสียเปรียบนะเปล่าเบียอยู่ที่เมียเพ่ เพราะว่าทำบุญนั้นหาเมียมันทำบุญชักไปเสียเราละพี่น้องไม่ได้แล้วนะเนี่ย อะไรล่ะพี่น้องพอกุดบ้านอ่ะ อ่าบอกบนยิงบนยิงเอาเอาเอาชวนนึงแล้วอ่าเนี่ยได้บนยิงแล้วเล่พี่น้องตัวมันเนียดเอามันล่ะ อ่าพอหันมาจิตบนยิงตกไปให้แล้วอ่าพอกินนั่นบนยิงตกแล้วอ่าพอทำบุญสดากอคนมาข้อไข่รถบนยิงจักแล้วตกลงบ่เราพี่น้องได้เลยมั้ง นั่นผลบุญความดีปาเบียอยู่ที่บุญยิ่งได้บุญยิ่งหมดพี่น้อง อ่านะด้านนี้เวลามามัสยิดพี่น้องไหนล่ะเบียร์นั้นเอามาเลยนะจานทำบุญมั่งอืม เพราะฉะนั้นพี่น้องครับผลบุญของใครของมัน ของสามีกับของสามีของภรรยากับของภรรยาเป่าเคยเป่ามันเป่าผลบุญแห่งความดีในวันอาคิเราะห์